ครับวันนี้เรามาขึ้นหัวข้อใหม่กันจากเนื้อหาของหนังสือ Strength of Materials หัวข้อใหม่วันนี้จะเป็นเรื่องของ Bearing Strength นะครับ ก่อนหน้านั้นเราได้ทำวิดีโอไว้หลายวิดีโอเป็นเรื่องของ Stress ซึ่งเป็น Stress ที่เกี่ยวกับ Compressive กับ Tensile นะครับ Compressive แล้วก็ Tensile Stress หรือว่า Strength นะฮะ Stress ที่เกิดจากแรงอัดและก็แรงดึงอย่างเช่น เรามี member อย่างนี้นะครับ อันนี้คือแรงดึงออก หรือ member ที่รับแรงอัด P อย่างนี้เป็นต้น อันที่สองที่เรานำเสนอผ่านไปแล้ว เช่นเดียวกันก็คือ shearing stress ตัวนี้จะเป็น stress ที่เกิดจากแรง ซึ่งกระทำกับพื้นที่ขนานกันกับแรงอย่างเช่น แผ่นสองแผ่นนี้ประกบกันอย่างนี้ มีแรงดึง แบบนี้มันจะสไลด์ออกนะเฉือนกัน อย่างนี้เขาเรียกว่า shearing stress ก็คือ stress ที่เกิดจากแรงดึงโดยพื้นที่สัมผัสตรงนี้ขนานกับแรงเห็นไหมถ้าเป็นอย่างนี้จะตั้งฉากนะพื้นที่ที่จะรับแรงดึงหรือว่าแรงอัดเนี่ยจะตั้งฉากนะตั้งฉากตรงนี้ อันนี้ขนานกัน ส่วนวันนี้จะเป็นเรื่องของ bearing แบบนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นแผ่นเหล็กนะเพลท2แผ่นเนี่ยประกบกันยึดติดกันด้วยริเวตเมื่อเกิดแรงดึงคือแผ่นเหล็กเนี่ยเกิดรูดหรือว่าครูดเป็นร่องออกมาอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้คือแผ่นเพลทจะต้านแรงที่เกิดจาก bearing เนี่ยไม่ไหว แรงที่ว่านี้ทำให้เกิด stress ที่เราเรียกว่า bearing stress เกิดเป็นร่องแบบนี้ เพราะฉะนั้น bearing strength หรือว่า bearing stress ก็คือแรงดึงที่ดึงแล้วทำให้นะวัตถุหรือชิ้นงานเนี่ยเกิด fail แล้วก็เป็นร่องครูดเป็นร่อง อย่างยกตัวอย่างแผ่นนี้นะครับ เมื่อรับแรงดึง พอรับแรงดึงปุ๊บ ก็จะเกิดครูดเป็นร่องนะครูดเข้าไป แบบนี้ หรือแบบนี้ ครูดเข้าเป็นร่องเลยแบบนี้ อย่างเช่นรูปตัด A มองเข้าไปก็จะเห็นแบบนี้ รูปตัด B มองด้านยาวตรงนี้ก็จะเห็นเป็นร่องแบบนี้ครับ section B section A พื้นที่หน้าตัดที่จะเอาไปคำนวณเนี่ย อาจจะเป็นพื้นที่ส่วนนี้นะฮะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ พื้นที่ส่วนนี้จะเท่ากับ area ของ bearing จะเท่ากับ ถ้าในกรณีนี้คือ rivet เนี่ย เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของ rivet คูณด้วยความหนาของแผ่นเหล็ก เรียกว่าพื้นที่ที่ project ก็คือพื้นที่ฉายออกมาจากการครูดเป็นร่องเนี่ยฉายออกมาเป็นรูปเหลี่ยมแบบนี้เหมือนเราฉายโปรเจคเตอร์ ไปที่ผนังตรงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยม นะครับ ในกรณีนี้อย่างเช่นเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่าง ที่จะใช้2รูปนี้นะฮะ โจทย์ก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวลองอ่านไปพร้อมๆกันเดี๋ยวจะขึ้นไปที่ จอนะฮะอ่านพร้อมๆกันเป็น problem number 125 In figure 112 assume that a 20 mm diameter rivet joins the plates that are each 110 mm wide. The allowable stresses are 120 megapascal for bearing in the plate material and 60 megapascal for shearing of rivet. Determine A. The minimum thickness of each plate and B. The largest average tensile stress in the plates. ครับสรุปคร่าวๆนะฮะเป็นโจทย์ ที่125นะครับ ตามรูป 1-12 นะที่2รูปตรงนี้นะครับ สมมุติว่ามี rivet เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตร นะตามรูปนะ เชื่อมหรือว่ายึดแผ่น plate เข้าด้วยกันนะครับซึ่ง plate เนี่ยกว้าง110มิลลิเมตรค่าที่กำหนดมาให้เนี่ยจะมีของ bearing นะฮะ bearing stress 120 เมกะปาสคาล shearing stress 60 เมกะปาสคาลเขาให้หาค่า ความหนา ที่น้อยที่สุดของแผ่น plate นะข้อแรกข้อ A นะครับ ส่วนข้อ B ให้หาแรง หรือว่า stress tensile stress ที่กระทำบนแผ่นนะฮะ ข้อมูลก็มีตัว tau กับ bearing strength มาให้นะเป็นข้อกำหนดครับจากสูตรเรื่องของ tau ก่อนนะฮะ P เท่ากับ tau area นะ tau คูณ area area ก็คือ area ของ Rivet นะ area ของ rivet คูณด้วยตัวที่กำหนดมาให้คือ tau นะ เราแทนค่าได้เลย area ก็จะเป็น pi ส่วน 4 d กำลัง2 d ก็คือ 20 ยกกำลัง2อย่างนี้นะฮะ ก็แทนค่าแล้วก็ คูณออกมาธรรมดานี่แหละนะฮะอันนี้ 400 อันนี้ 4 เท่ากับ 100 100คูณ 60 ก็เท่ากับ 6,000 6,000 ติดค่าพายไว้อย่างนี้ก็ได้ นะ ก็เป็น แรงดึง ที่จะ ทำให้เกิดก่อนที่จะ fail ที่ตัว rivet อันนี้คือ at rivet นะที่ตัว rivet นะสูงสุดได้เท่านี้ เอาแรงดึงเนี้ย ไปคิด เป็น bearing นะครับ bearing ที่แผ่นนะเพื่อที่จะคิดความหนา เพราะฉะนั้นคิดที่แผ่นละ at plate จะหาความหนาเท่ากับเท่าไหร่ thickness เท่ากับเท่าไหร่นะครับ โดยใช้แรงดึงตรงนี้ส่งต่อมา เพราะฉะนั้น ตัว bearing เนี่ย P เท่ากับ stress bearing คูณด้วย A bearing stress กำหนดมาให้ละ 120 นะ ด้านนี้กำหนด ก็คือแรงนะส่งต่อมาแล้วด้วยค่าเท่ากับ 6,000 พายนะฮะ เพราะฉะนั้นติดตัว A ไว้เพื่อที่จะหา ความหนานะครับ ก็อยู่ในรูปของความหนานะ A ก็จะเท่ากับเรายกไว้ข้างบนนะ รูปนี้ลบได้ละ ยกมาไว้ตรงนี้ว่ากับ 6,000 พาย เท่ากับ 120 AB ทีนี้ย้ายมาด้านนี้นะ AB เท่ากับ 6,000 พาย หาร 120 ครับเดี๋ยวเราตัดก่อน ตัดปึ๊กปึ๊กเนาะ ตัดตรงนี้ก่อน 1 ตัว AB เนี่ยในส่วนของ bearing เนี่ย นะเป็น projected area ก็เท่ากับ นะ area ที่ projected ก็ เขียนอย่างนี้ก็ได้ AB เท่ากับ เส้นผ่าศูนย์กลางคูณด้วยความหนา เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ นี่นะฮะ20 ความหนาก็คือที่เรา ต้องการหานี่แหละ คือตัว T นะก็ติดในรูป T อย่างนี้ เอาตัวเนี้ย ไปแทนค่าที่ AB นะเพราะฉะนั้น โยงมาข้างล่างนะ 20 T เท่ากับ ตรงนี้นะครับ 600 หาร 12 พาย นะตรงนี้ T เราก็ได้ละ T ก็เท่ากับ เอา 20 ลง นะครับ600หาร20หาร12คูณพายก็คือยา20ลงมานั่นแหละ612พายเหมือนเดิมตรงนี้ตัดไปก่อน อันนี้ตัดอีกทีหนึ่งเหลือ30หาร12 30กับ12 15เอา2หารได้15เอา2หารได้6พาย นะ15หาร6เท่ากับคูณด้วยพายนะ 7.854 นิ้วมิลลิเมตรโทษที ครับจากข้อ A เราได้แล้วเราได้ความหนา 7.854 มิลลิเมตรนะครับทีนี้มาดูข้อ B นะข้อ B ให้หา Tensile Stress Tensile Stress บนแผ่นเหล็ก ที่มีความหนาเท่านี้นะครับแล้วก็แรงดึง 6,000 พาย ว่าเป็น stress เท่ากับอะไรก็คือ stress เท่ากับ นะ tensile stress เท่ากับ แรงหารด้วยพื้นที่ เป็นพื้นที่ที่รับ แรงดึง เท่านี้ตั้งฉากนะเป็นพื้นที่ตั้งฉากแบบนี้ นะพื้นที่ที่ ดึงไปด้วยแรงเท่ากับ P เนี่ย แต่พื้นที่ตั้งฉากตรงนี้ มันจะ กว้างเท่ากับ110นะ ส่วนความหนาก็คือตรงนี้ เท่ากับ 7.854 7.854 มิลลิเมตร แล้วก็พื้นที่ที่รับแรง ก็คือจะต้องตั้งฉากก็คือส่วนนี้คือความหนาคูณด้วยความกว้าง ความกว้างเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ110 มิลลิเมตร นะซึ่งจริงๆพื้นที่มันก็จะเป็น มองเข้าไปอย่างนี้นะก็จะเป็น110คูณด้วยความหนา 7.854 อย่างเงี้ยนะมองง่ายๆเลยเป็นอย่างนี้แต่ว่ามันต้องลบส่วนนี้ออกที่เป็นพื้นที่ของ rivet นะลบออกเพราะฉะนั้นพื้นที่ก็เหลือแค่นี้ นะ พื้นที่ตรงเนี้ยเท่ากับเท่าไหร่ก็คือ110 110แต่ว่าลบ20นะฮะตรงนี้คือ20มิลลิเมตร นะลบ20คูณด้วยความหนาความหนาคือ 7.854 7.854 นะเอาพื้นที่ตรงนี้ไป คิด stress ตรงนี้นะ แรงก็คือแรงของ 6,000 พาย นะเอาตรงนี้นะ ไปแทนค่า110ลบ20นะเดี๋ยวเราเขียนใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร นะเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ 6,000 พายแล้วก็หารด้วย ความหนา คูณด้วย110ลบ20เท่านี้เองนะฮะ เราก็จะได้คำตอบแล้ว ครับ 6,000 คูณ พายเท่ากับ หาร 7.854 หาร 90 นะฮะ90 นะ stress เป็น 26.67 เมกะปาสคาลเป็นคำตอบของ B นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ stress ก็จะเท่ากับ 26.67 เมกะปาสคาล ส่วนข้อ A ก็ตอบนี่ ข้อ B ตอบนี่นะฮะ อันนี้คำตอบข้อ A